สวัสดีครับ ดูเรื่องการเขียนเลขโรมันนะครับ เลขโรมัน สนุกสนุกนะครับ เลขโรมันมีสัญลักษณ์อยู่ 7 ตัวนะครับ นี่ เปลี่ยนสีดีกว่า I V X L C D N C D N สัญลักษณ์พวกนี้นะครับ แทนจำนวนในเลขอินโดอาราบิกดังต่อไปนี้แทนด้วย 1 แทนค่า 1 แทน 5 10 50 100 500 แล้วก็ 1,000 นะครับ 1,000 เลขโรมันเนี่ยจะ มีค่าคงที่เสมอไม่ว่าไปอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่เหมือนเลขอาราบิก เช่นเลขอาราบิกถ้าเราเขียน 200 เขียน 120 หรือเขียน 2 เนี่ย เลข 2 ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีค่าต่างกัน อันนี้มีค่า 200 เลข 2 นี้มีค่า 200 2 ตรงนี้มีค่า 20 2 นี้มีค่า 2 ซึ่งต่างไปแล้วแต่ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหน แต่เลขโรมันเนี่ย ไปอยู่ตรงไหนค่าก็ยังเท่าเดิม ตรง i ก็มีค่า 1 ตลอดนะครับ ตัว d ไปอยู่ตรงไหนก็มีค่า 500 นะครับ โอเค ลองมาเขียนดูกันนะครับ การเขียนเลขโรมันนะครับ ใช้บวกเอานะครับ เช่น เริ่มกันเลย ถ้าเรามี เลข 1 เราก็เขียน i อย่างนี้ ถ้า 2 เราเขียน i i ก็คือ i i 2 ตัว 1 กับ 1 ก็เป็น 2 ถ้าเราอยากเขียน 3 เราก็เขียน i บวก i บวก i 3 ตัว ในการบวกเนี่ยจะบวกมากสุดได้แค่ซ้ำกันได้แค่ 3 ตัวนะครับ พอเราต้องการมากกว่านั้น 4 เราไม่สามารถเขียน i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  4 ตัวได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่มีนะครับ เขียนไม่ได้ เราก็จะใช้การลบแทน เราก็เอา 1 ไปลบ 5 แทนนะครับ จากนั้น 4 เราก็เขียนว่า 1 ลบ 5 i แล้วก็ v แบบนี้ ต้องถ้าการลบก็จะเอาตัวน้อยขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วน 6 เราเขียนได้ เราก็จะเป็น 6 5 บวก 1 นะครับ 5 บวกเพิ่มไปอีก 1 7 ก็เป็น 5 แล้วก็บวกไปอีก 2 แบบนี้ vii 8 ก็จะเป็น v i i i 3 ตัวครับ ครบแล้ว 3 ตัวพอ 9 เราไม่สามารถ i 4 ตัวได้นะครับ เราก็ต้องเอาไปลบ ก็ต้องเอา 1 ข้ามไปลบกับ 10 นะครับ ก็จะเป็น i 1 ลบ 10 ix แบบนี้นะครับ พอ 10 ก็ x เฉยๆแบบนี้นะครับ 11 ก็ x แล้วก็บวกไปอีก 1 x แล้วก็ i 12 ก็ x i i 13 x i i i 14 ก็ลองดู 14 นะครับ 14 ก็จะเป็น x 4 10 นี่ 10 นะครับ นี่ 10 แล้วก็ 4 ก็ต้องเป็น เหมือนเอา 4 แบบนี้นะครับ ก็ v i แล้วก็ v นะครับ x i v 10 แล้วก็ 4 อย่างนี้นะครับ ในการลบเนี่ยครับเราต้องลบเราจะสามารถลบได้เฉพาะในกลุ่มชุดทีละ3ตัวเท่านั้นนะครับเช่นนี้ เราจะแบ่งเป็นชุดอย่างนี้3ตัว เอา i มาลบ x ได้ x ได้ v มาลบ x พูดผิด i เนี่ยตัวที่ไปลบนะครับมีแค่3ตัวเท่านั้นคือ i นะครับ i เอาไปลบ v ได้เอาไปลบ x ได้ครับ แต่ข้ามไปลบพวกตัวพวกนี้ไม่ได้นะครับกลุ่มถัดไปก็คือกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ เอา x ไปลบ l ได้ x ไปลบ c ได้นะครับ แต่ x ไปลบพวกนี้ไม่ได้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม ท้ายสุดนะครับกลุ่มนี้ เอา c ไปลบ d ได้เอา c ไปลบ m ได้นะครับ ตัวที่เอาไปลบได้มีแค่3ตัวก็คือมี i มี x แล้วก็มี c แค่นั้นนะครับ1 10 100นะครับที่เอาไปลบได้นะครับ ก็ลองฝึกการเขียนดูนะครับ หลักก็คือใช้การบวกนะครับถ้าบวกครบ3ตัวแล้วก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นการลบแทนนะครับ ลองดู99แล้วกัน99เราไม่สามารถเอา i ไปลบ100ได้เพราะว่า i ลบได้แค่3ตัว ลบได้แค่ v กับ x นะครับดังนั้น การเขียน99เราก็ต้องเขียน90นะครับแล้วก็บวก9 90เราเขียนยังไง90เราก็เอา10ไปลบ100นะครับ ก็ x ลบ100ก็ xc นี่คือ90อีก9ก็คือ i ไปลบ10 1ลบ10ก็คือ i x แบบนี้นะครับ ง่ายนะครับต้องเปลี่ยนจากโรมันเป็นเลขธรรมดาบ้างแล้วนะครับถ้ามี เป็นสีแล้ว mxl แบบนี้ ก็ลองดูนะครับ m ก็คือ 1,000 ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ x แต่ก่อนจะดูว่าบวกเอาเขียนก่อนละกัน m คือ 1,000 นะครับ x ก่อนจะบวก x คือ 10 ใช่ไหมครับก่อนจะบวก x เนี่ยต้องดูก่อนว่า x เอาไปลบอะไรหรือเปล่าปรากฏว่า x ติดกับ l ก็แปลว่า x ลบ l นะครับ10ลบ50ก็คือ40นะครับก็คือ 1,000 บวกกับ40แบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ 1,040 นะครับ ลองดูนี้ C C X I ครับ C C C คือ100นะครับ C C ก็200นะครับ200แล้วก็บวกกับ xi xi ก็คือ11นะครับบวกกับ11นี้ ก็ได้211อย่างนี้ครับสองตัวนะครับ dx lv d 500 x d ก็500นะครับ ก็500 x x ก่อนจะไปบวก x ก็คือบวก 10 เนี่ยต้องดูก่อนนะครับว่า x เนี่ยไปลบอะไรหรือเปล่า เพราะว่าตัวที่จะไปลบก็คือ i x c ใช่ไหมครับแล้วก็ดูก่อน x นี่ l นะครับ x ไปลบ l 10 ไปลบ 50 ก็คือ 40 นะครับ บวกกับ 40 v ก็คือ 5 นะครับ ก็บวกกับ 5 นะครับ ก็จะเป็น 545 นะครับ ลองดูนี้ c x i v ลองดู c ก่อนนะครับ c คือ 100 นะครับ 100 x บวก x x ก็คือ 10 ก่อนจะดูว่า x บวก 1 หรือเปล่า ก็ต้องไปดูต่อด้วยนะครับว่า 1 เนี่ยเอาไปลบอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่า 1 เอาไปลบ 5 ก็คือ 4 ดังนั้น x ก็คือ 10 iv ก็คือ 4 เพราะฉะนั้นก็ต้องบวกกับ 10 แล้วก็บวกกับ 4 นะครับ ต้องดูต่อไปด้วยนะครับฉะนั้นคำตอบก็คือ 114 แบบนี้นะครับโอเคนี่ก็เป็นการเขียนเลขโรมันนะครับโอเคสวัสดีครับ